โอเคเนาะก็ก้าวสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุพี่เจคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องเซนครับแซนแอนเนาเนะอ่ามือน,นี้กัเซนสีพามาเห็ดสีดุมหน้าดุมหน้าหลังใหม่เนาะสีเห็ดเป็นสีบ่อนฟุ้งไฟคือสีอ่าคือสีพักเท้ากทีเนาะพร้อมเห็ดผ้าเบกหลังใหม่มือสภาพต้นเห็ดโอ้โหเยะมากเลยนี่สภาพต้นเห็ดเนาะ ขาบเย่มากโอเคก็อื่นกับสีลอกสี่กันเนาะด้วยน้ำยา a T M อันนี้เขาโมบมันสปอนเซอร์เลยเอามาประมทอีกเนี่ยเนี่ยคคคอดีเอลีอนะโอเคเดี๋ยวคารทุนญาตไข่พ้ากันแป๊บนึงโอเคเนา okay. นะหลังจากที่ไข่พ้าแล้วก็ทอกซะเลยนิดนึง นิดนึงจ้าต่อใส้มันทั่วจ้าโอเคนั่งกับคารคน,นให้มันทั่วจ้านี่นะ ให้มันทั่วมันกัดสีโอเนาะให้มันกัดสีแล้วล่ะให้คอยโลกสีแล้วจังคาดแล้วยังไปทับเบื้องตอนสีกันเลยเนาะตอนพุ่นสีกันเลยเนาะโอเคไป โอเคเนาะหลังจากที่เฮาลอกสีแล้วห้องก็ขัดไปที่เรียบร้อยเนาะนี่และละเอียดที่เราขัดก็สีประมาณนี้เนาะห้องขัดไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยหลังจากนั้นท่องก็สีมาพ่นสีกันเลยเนาะเอาไปพ่นอยู่พ่นเด้อโอเคไปกันเลยโอเคเนาะหลังจากที่เฮาทแล้วห้องก็สีมาพ่นสีกันเลยเนาะนี่คือสีที่ค่อยพ่นเด้อ อ่าโ okay. อเคคุกันเลยรอบแรกคุณบางบมั้งนะคุณาอชีเกาะกัน อ่ะนี่คือรอบแรกเนาะ,อะรอบแรกอรอบแรกจ้าโอเคพอทามันแห้งก่อนแล้วยังพ่นรอบสองเนาะ,อะโอเคเนาะเอาพ่นพระนิทานเอาะ รอบแรกเนาะเดี๋ยวเทามาลงรอบสองมือนเดี๋ยวทามันแห้งก่อนอย่าลงรอบสองนะเคเดีย๋ยวทามันแห้งอย่าลงรอบสองนะโอเคหลังจากนั้นเทามาลงรอบสองกันเลยเนาะ นี่คือหอบสองเนาะนี่คือหอบสองจ้าโฟกัสในกล้องนึ่งกันเน,ะน,นาะหอบสองอเคเดี๋ยวเขามาลงทีจริงต่อไปก็สิมาลงสีจริงเนาะสีจริงคือเบอร์นี่เนาะเอ้ยสีอันคลองอันนี้เนาะเบอร์นี้เนาะ นี่ต้องซีจริงกันเลยเนาะรอบแรกเบาๆไปก่อนบางๆ นี่คือนี่คือรอบแรกเนาะสีจริงนี่ละประมาณนี้งานยูดิสส่อะ,ะโอเคแล้วมาลงรอบสองกันเลยเนาะโอเคข้ามาลงรอบสองกันเลยเนาะลงรอบสองนะชิบนไฟกันเบิงนะ่งเนาะ หัวสี่สีพ่อพรหรือบ่พอสีสีอันนี้ก็ได้อเด้สีบ่พอละลองลบสองกันเลย มาลองข้นไฟกันเบื่องเลย โ okay, นอเคเนาะอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะที่เราพ่นสีแ well. ล้วมาเมืองางานกันเลยนี่เนาะนี่เนาะเดี๋ยวต่อไปชิมันทับเงาเนาะโอเคเนาะหลังจากนั้นเราก็้นมาทับเงากันเลยเนาะลงเงาลงเงาบาผิดลงเงากันเบอร์นี้เลยเนาะแล้วก็โมเด่งจิตไปพันกิจเอามาลงเงากันเลย งาเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอเคหลังจากที่เฮาวลงเงาแล้วก็ทามันแห้งจะดีเฮาสิไปเบิ่งอีกรอบนึงเนาะเบิ่งอีต่อมันแห้งเนาะว่างานสิเนียนจังได๋เนาะโอเคแล้วตัดไปเบิ่งต่อนั้นเลยโอเคเนาะหลังจากที่มันแห้งแล้วก็สีได้ประมาณนี้เนาะนี่เนาะคืองานก็ตามเฮาคัดเนาะคัดบ่เรีย์ก็มันก็บ่ละเอียดเนาะมันคัดอียดมันก็ละเอียด

ถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่คิปต่อไปเนาะโอเคขอเจะคคิปเพียงเท่านี้แหละบาย